สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพามาเปิดราคานะฮะอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆพี่น้องโดยเฉพาะเรื่องของสีนะครับ ตัวนี้รายละเอียดพ่อแม่เป็นใครมาจากไหนนะฮะ ราคาจะเป็นยังไง ไปติดตามรายละเอียดกันครับ ครับผมพี่น้องครับ นี่คือเจ้าปีใหม่นะครับอายุประมาณ3ขวบนะครับเนี่ยฮะเป็นพ่อที่คุมฝูงอยู่นะครับวันนี้นะฮะภูมิใจที่จะ เปิดแบ่งนะครับเปิดแบ่งให้พี่น้องได้ นำไปต่อยอดนะครับไปทำพ่อพันธุ์นะครับจุดเด่นไม่ต้องห่วงเลยครับเม็ดสีนะฮะ จุดเด่นนี่คือเม็ดสีมาก่อนเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังมองหานะฮะกำลังต้องการเลยนะครับ พ่อของเขาคือนะฮะ SK นะครับพ่อของเขาเป็นสาย SK นะถ้าไม่ผิดก็คือ SK 527นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูใบอีกทีหนึ่งนะครับ จุดเด่นนะฮะเม็ดสีนะครับในเรื่องของ สีแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะเด่นของพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันนะครับ ที่เมื่อวัวอายุย่างเข้า3ขวบ4ขวบขึ้นไปเนี่ยฮะสีของเขาก็จะออกเข้มๆแบบนี้ฮะ นะฮะเป็นสีของลูกตาลสุก นะครับจะพูดแบบนี้ก็พูดได้นะครับขีบหูนะครับใบหูเนี่ยดำครึ่งใบนะครับไข่ดำทั้งลูกนะฮะข้อขา ดำจากข้อเท้าขึ้นมาจนถึงต้นขาเลยนะครับตะโหนกใหญ่มากๆพี่น้องเนี่ยฮะ ตะโหนกเนี่ยตั้งตรงแล้วก็ใหญ่นะครับความสูงของวัวอยู่ที่ประมาณ160นะครับถ้าผม กะไม่ผิดนะครับถ้าผมประมาณไม่ผิดนะฮะเนี่ยฮะเป็น แม่ของเขาเนี่ย เป็นลูกผสมนะพี่น้องนะ แม่เป็นลูกผสมนะครับแต่เลือดสูงมากๆนะฮะดูตามคลิปได้เลย นี่คือ เจ้าปีใหม่นะอายุ3ขวบวันนี้ ยินดีนำเสนอให้พี่น้องนะฮะในราคา 125,000 บาทพี่น้องครับ 125,000 เจ้าปีใหม่อายุ3ขวบสูงประมาณ160นะครับกะด้วยสายตาตะหนอกใหญ่แข้งขาลึงสวยมากพี่น้องดูชีตนะฮะ45 องศากะด้วยสายตานะครับ นะฮะดูครับ ชีตเนี่ย เป็นแผ่นเดียวกันมาตั้งแต่ ใต้คอมาเลยพี่น้องฮะ ไล่มาจนถึงลำลึงเลยพี่น้องครับเนี่ยฮะ จุดเด่นคือเม็ดสีนะครับตัวนี้ปรับแก้ได้เลยนะฮะสำหรับ คนที่อยากได้เม็ดสีสวยๆนะฮะลองใช้งานตัวนี้ดูนะครับเอาละครับพี่น้องครับสนใจยังไงก็ โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยครับผม ราคาคุยได้ราคาต่อรองได้นะครับหรืออยากจะมาดูตัวจริง อยากจะมาดูตัวเป็นๆที่นี่นะฮะติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรได้เลยครับเอาละครับวันนี้ จากลาไปพร้อมๆกันเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ